ก่อนที่จะเข้าสู่ชั่วโมงของการ ภาวนาพระอาจารย์ขอให้อุบายธรรม หนึ่งเรื่อง เรื่องมีอยู่ว่า ในครั้งพุทธกาลนะ มีสำนักกรรมฐานแห่งหนึ่ง ท่านเจ้าสำนักเป็นพระผู้ใหญ่ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย ท่านก็สอนศิษย์ จนศิษย์บรรลุธรรม ดับทุกข์ดับโศกดับเศร้า เป็นพระอริยบุคคลไปเยอะแยะมากมาย แต่ตัวท่านเองนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่ แต่ว่าเป็นปุถุชนพหูสูต เขาเรียกว่าสุตตพุทธะ เป็นพุทธะชนิดหนึ่ง คือพุทธะที่มีคลังข้อมูลเยอะสุตตะก็คือ information สุตตะพุทธะนะแปลว่าผู้รู้ ที่เป็นเหมือนคลังข้อมูล ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าภัณฑาคาริกะปริยัติ ภัณฑาคาริกะปริยัติภิกขุแปลว่าภิกษุผู้เป็นดังหนึ่งขุนคลังแห่งองค์ความรู้ คือมีความรู้เยอะแยะมากมาย เป็นนักวิชาการใหญ่ สอนลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์เอาไปทำตามก็บรรลุธรรมไปตามๆกัน แต่ว่า ตัวท่านเองนั้น ยังไม่ถึงฝั่งฝัน ท่านเป็นแผนที่ให้คนเดินทาง แต่ตัวท่านยังไม่ได้ออกเดินทาง อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย ท่านก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เห็นว่าโอ้พระเถระรูปนี้เนี่ยเอาแต่สอนคนอื่นแต่ตัวเองยังไม่ได้ลิ้มรสธรรม เป็นแต่ป้ายบอกทางชั้นดี แต่ตัวเองนั้นไม่เคยออกเดินทางหรอก ดังนั้น มีอยู่วันหนึ่งเมื่อท่านไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เนี่ยอยากจะเตือนท่าน ว่าอย่ามัวแต่เป็นป้ายบอกทาง ต้องได้ลิ้มชิมรสธรรมด้วยตนเองด้วย พอท่านไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เลยแซว พอไปถึงปุ๊บโอ้โหคณะท่านไปเป็นห้าร้อยคนไปไหนลูกศิษย์ล้อมหน้าล้อมหลังเยอะแยะมากมาย แต่ตัวเองยังไม่บรรลุธรรมเป็นแต่ผู้รู้ธรรม คนรู้ธรรมกับคนมีธรรมไม่เหมือนกัน คนรู้ธรรมเหมือนคนที่อ่านเมนูอาหารแต่ไม่เคยกินด้วยตัวเองมันจึงไม่อิ่ม แต่คนมีธรรมเหมือนคนที่กินข้าวแล้วอิ่มแล้ว แต่อาจจะไม่รู้หรอกว่าอาหารมื้อนั้นเขาเรียกว่าอะไร เหมือนโยมกินทุเรียนน่ะ กินจนอิ่มเลย แต่โยมอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันคือหมอนทอง หรือมันคือหลงลับแล โยมไม่รู้แต่ว่ารสชาติของมันน่ะโยมได้สัมผัสแล้วแต่ไม่รู้จักชื่อมัน คนรู้ธรรมก็เหมือนคนที่รู้รู้จักชื่อทุเรียนทั้งหมดแต่ไม่เคยได้กิน คนมีธรรมเหมือนคนกินทุเรียนแต่ไม่รู้จักชื่อ ดีกว่านั้นถ้ารู้ทั้งชื่อแล้วก็เคยกินด้วย ทีนี้ พระเถระรูปนี้เนี่ยท่านเป็นเจ้าสำนักนะโอ้ยสอนคนบรรลุธรรมเยอะแยะมากมายแต่ตัวเองยังไม่บรรลุ พอไปเฝ้าพุทธองค์พุทธองค์ต้องการจะเตือนว่าแค่เป็นป้ายบอกทางมันไม่พอหรอก ต้องได้ลิ้มชิมรสธรรมด้วย ท่านก็เลย กระตุกด้วยการแซวหรือสัพยองว่าโอ้มาแล้วหรือ พ่อตุโฉโพธิละ พอจะลากลับพระเจ้าก็บอกอ้าวทำไมรีบกลับล่ะพ่อตุโฉโพธิละ เอ พระ ผู้เฒ่าได้ฟังแล้วก็สะเทือนใจ วันนี้เรามาเฝ้าพุทธเจ้าทำไมพุทธเจ้าทักเราแปลกๆชื่อเราก็มีไม่ทัก ทำไมพระองค์ทักเราว่าตุโฉโพธิละ มันประหลาดอยู่นะ ท่านกลับไปแล้วก็ไปนั่งคิด ตีโจทย์ยังไงก็ตีโจทย์ไม่ออก เอาวันพระต่อมายกกันไปเฝ้าฟังเทศจากพระพุทธองค์ พอเดินมาปุ๊บพระพุทธองค์ก็บอกโอ้ตุโฉโพธิละมานั่งข้างหน้ามานั่งข้างหน้ามานั่งใกล้ๆเราเนี่ยโอ้ลูกศิษย์เยอะนะท่านตุโฉนะ โอ้ยตายแล้ว ท่านก็สะเทือนนะสะดุ้งเฮือกเฮือกพอจะกลับปุ๊บเอ้ากลับแล้วเหรอพ่อตุโฉ เออตุโฉโพธิละนะ นิกเนมใหม่นะเพราะอยู่นะตุโฉโพธิละนะ แหม ท่านฟังแล้วท่านสะดุ้งเฮือกเฮือกนะ เอ๊ะทำไมเราชื่อจริงเราก็มีแต่พระพุทธเจ้าไม่เรียกมาเรียก nickname ตั้ง nickname ให้เราว่าตุโฉโพธิละ พอกลับถึงวัดคราวนี้ท่านอดรนทนไม่ไหวสะดุ้งสะเทือนที่พุทธเจ้าเรียกท่านแปลกๆไปห้องสมุดเปิด Dictionary ดู Dictionary of Buddhism ค้นคำว่าตุโฉ สะดุ้งเฮือกเลยตุโฉมาจากตุชะแปลว่าว่างเปล่า ว่างเปล่า โพธิละแปลว่าคัมภีร์หรือใบลาน โอ้โห ตุโฉโพธิละแปลว่าพ่อใบลานเปล่า พ่อคัมภีร์เปล่า ใบลานเปล่าเปิดขึ้นมาไม่มีตัวหนังสือ หนังสือเปล่าเปิดขึ้นมาไม่มีตัวหนังสือมีแต่กระดาษขาวจั๊วะเลยไม่มีเนื้อในให้อ่านเลย ท่านสะดุ้งเลย ท่านรู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าทำไมถึงเรียกท่านว่าตุโฉโพธิละ แปลว่าพ่อว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน พ่อคุณ พ่อคุณตุโฉโพธิละ ก็แปลว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อผู้ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน โอ้โห ท่านพอรู้คำแปลแล้วสะดุ้งเฮือกเฮือกเลย ไม่กล้ามีหน้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยอาย อายว่าตัวเองเป็นครูบาอาจารย์แต่ว่า ไม่ได้ลิ้มชิมรสธรรมเลย เป็นแต่ คนเลี้ยงโคให้คนอื่นคอยนับโคเข้าคอกออกคอกแต่ไม่เคยได้ลิ้มชิมน้ำนมโค นี่เป็นคำของพระพุทธเจ้า เป็นคนรับจ้างเลี้ยงวัวให้ฟาร์มวัวเท่านั้น แต่ตัวเองไม่เคยได้กินน้ำนมวัว ท่านสะดุ้งสะเทือนมากว่าโอ้ตายแล้วเราเนาะมัวแต่สอนคนอื่นแต่ไม่ได้ชิมมรรคผลนิพพาน อยู่มาจนแก่จนเฒ่านั้นได้แค่นี้เองเนาะนะสะเทือนใจ เนาะเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แต่ว่ามรรคผลนิพพานไม่ได้ ไปที่ไหนพระพุทธเจ้าแซวสะดุ้งเฮือกเฮือกเลยได้ nickname ใหม่จากพระพุทธเจ้าด้วยโอ้ยสะดุ้งสะเทือน วันพระต่อมาท่านไม่กล้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านทำยังไง ท่านก็ไปหา ไปหาสำนักโน้นไปหาสำนักนี้ อาจารย์ผลช่วยสอนผมหน่อยนะ อาจารย์ผลโอ้ยหลวงปู่ใครจะไปกล้าสอนหนังสือพระสังฆราชหลวงปู่เจ็ดสิบแล้ว ความรู้ระดับหลวงปู่ใครจะไปกล้าสอนนะเห็นไหม คนเราเป็นครูไม่มีใครกล้าสอนอ่ะ ว่ากันว่าคนที่ไม่มีใครกล้าสอนอ่ะหนึ่ง หนึ่ง ผู้สูงอายุ คนแก่แล้วไม่มีใครกล้าสอน คนแก่จะถือว่าตัวเองอาบน้ำร้อนมาก่อนใช่ไหม สองพระสงฆ์องค์เจ้าไม่มีใครกล้าสอนหนังสือพระสังฆราช สามครูบาอาจารย์คนเป็นครูบาอาจารย์ไม่มีใครกล้าเตือนหรอก ท่านน่ะเข้าเกณฑ์หมดเลยทั้งเป็นผู้สูงอายุ ทั้งเป็นครูบาอาจารย์ ทั้งเป็นพระโอ้โห ฉะนั้นท่านก็ไปตามสำนักต่างๆเพื่อขอให้เจ้าสำนักต่างๆสอนท่านให้ได้มรรคผลนิพพาน ไม่มีใครกล้าสอนเพราะทุกคนยำเกรงในชื่อเสียงของท่าน ไปวัดนั้นก็ไม่มีใครกล้าสอนไปวัดนี้ก็ไม่มีใครกล้าสอน ไปมันทุกหนทุกแห่งไม่มีใครกล้าสอนแล้วเพราะทุกคนก็เห็นว่าโอ้โหหลวงพ่อออกทีวีทุกวันใครจะไปกล้าสอน ท่านก็กลับมาแล้ว สะเทือนใจว่าโอ้เราเป็นคนมีกรรม ถ้าเราไม่ได้ลิ้มชิมมรรคผลนิพพานนะเราจะเอาหน้าที่ไหนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเอ้าเห็นเณรน้อยอยู่รูปหนึ่งโอ้มันเดินอยู่ไกลๆนู่น เลยตรงไปหาเณรน้อย ไปนั่งคุกเข่าเบื้องหน้าเณรพ่อเณร พ่อเณรช่วยสอนหลวงปู่ด้วยเถอะไม่มีใครกล้าสอนหลวงปู่เลย เณรน้อยบอกโอ้ยหลวงปู่ผมก็ follow หลวงปู่อยู่ ตามเพจหลวงปู่อยู่ ใครจะไปกล้าสอนหลวงปู่ หลวงปู่ก็บอกพ่อเณรเอ๋ย ไม่มีนักปราชญ์ราชบัณฑิตคนไหนในเมืองนี้กล้าสอนหลวงปู่เลย ลูกเณรเอ๋ยอย่าทำให้หลวงปู่ต้องอาภัพจากมรรคผลนิพพานเลยเห็นอกเห็นใจหลวงปู่เถอะ บังเอิญว่าเณรนั้นไม่ใช่เณรน้อยธรรมดาแต่เป็นเณรน้อยอรหันต์ บรรลุธรรมตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแล้วเป็นพระอรหันต์ด้วย แต่อายุยังไม่ครบบวช พ่อเณรน้อยก็เลยต้องการจะจะทดสอบว่าหลวงปู่เนี่ยอยากจะฝึกจริงๆหรือว่า เสแสร้งแสดง เณรน้อยก็เลยบอกว่าหลวงปู่ถ้าหลวงปู่อยากฝึกจริงๆนะหลวงปู่เห็นไหมเห็นสระตรงนั้นไหม หลวงปู่เดินลงไปเลยป่ะ หลวงปู่ก็บอกพ่อเณรเอ๋ย จะให้ลุยไฟก็ยอม จะให้ลงน้ำก็ยอม ว่าแล้ว เณรน้อยก็บอกถ้างั้นหลวงปู่ลงสระไปเลย อยากจะดูว่าลดอีโก้หรือยังทิ้งพยศลดมานะละทิฏฐิหรือยัง พอเณรน้อยชี้เท่านั้นแหละหลวงปู่ก็เดินลงสระทึ่งทึ่งทึ่งเดินไปจนถึงครึ่งบั้นเอวเลย จีวรเปียกได้ครึ่งหนึ่ง เณรน้อยเห็นว่าเฮ้ยหลวงปู่เอาจริงเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่โอเค stop come back please นะ เอาละหลวงปู่ถอนทิฏฐิมานะแล้ว ตรงนี้สำคัญ ในการฝึกหัดปฏิบัติธรรมนั้น ถ้าเรายังเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะยังเต็มไปด้วยอัตตายังเต็มไปด้วยอีโก้ ยังคิดว่าฉันเก่งฉันเจ๋งฉันแน่ถ้าจมไม่ลงภาวนาไม่ได้ผล ถึงจะภาวนาได้ผลต้องกลับไปเป็นธาตุมัตตโก สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ อย่าไปถือเขาถือเราอย่าไปคิดว่าเราเก่งเราเจ๋งเราแน่หัวโขนประดามีวางไว้นอกกำแพงวัดให้หมด ว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วกลับไปเป็นธาตุตามธรรมชาติ เป็นเด็กเป็นเล็ก ยิ่งทำตัวเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นน้ำครึ่งแก้วจะภาวนาง่ายมาก เพราะฉะนั้นเณรน้อยเนี่ยนะทดสอบหลวงปู่ให้ลงไปในน้ำหลวงปู่ลงแล้ว หลวงปู่ถามพ่อเณรหลวงปู่ลงน้ำแล้วจะให้ลุยไฟไหม <laughs> พ่อเณรบอกไม่ต้องลุยไฟแล้วแค่นี้เณรก็รู้แล้วว่าหลวงปู่เอาจริง เอาละหลวงปู่ขอรับลูกเณรมีอุบายธรรมอันหนึ่งถ้าหลวงปู่อยากจะลิ้มชิมมรรคผลนิพพานนะ หลวงปู่ฟังนะ มีจอมปลวกอยู่จอมหนึ่ง มีจอมปลวกอยู่จอมหนึ่ง มีมหาโคธา มหาโคธาก็คือตัวเงินตัวทองอยู่ตัวหนึ่ง มันวิ่งพรวดเข้าไปในจอมปลวก ถ้าเราจะจับมหาโคธาตัวนั้นคือตัวเงินตัวทองตัวนั้น หลวงปู่ จงจงปิดรูที่จอมปลวกเสียห้ารู เปิดไว้หนึ่งรู เฝ้าดูรูที่เปิดไว้ ตรงนั้นแหละจุดนั้นแหละเราจะจับตัวเงินตัวทองได้อย่างถนัดมือ Understand ไหมหลวงปู่ หลวงปู่ yes sir <laughs> หลวงปู่เข้าใจ หลวงปู่ครับชายป่าอยู่ตรงโน้น นี่มนต์หลวงปู่ไปหาวิธีจับตัวเงินตัวทองได้แล้ว หลวงปู่อย่าลืมนะมีจอมปลวกอยู่หนึ่งจอม มีรูอยู่หกรู ปิดไว้ห้ารูเปิดหนึ่ง ตรงนั้นแหละเราจะจับตัวเงินตัวทอง นี่มนต์หลวงปู่ไปจับตัวเงินตัวทองให้ได้เลย หลวงปู่หายไปครึ่งวันก่อนพระอาทิตย์ตกดินก็ได้ตัวเงินตัวทอง คืออะไร มรรคผลนิพพาน ในครั้งพุทธกาลน่ะตัวเงินตัวทองน่ะ มันไม่ใช่ สัตว์อัปมงคล มันเป็นสัตว์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ พระโพธิสัตว์เนี่ยเคยเสวยพระชาติเป็นตัวเงินตัวทองด้วยนะ ในอินเดียเนี่ยไม่ใช่สัตว์อัปมงคล เพราะฉะนั้น เมื่อเราพูดถึงตัวเงินตัวทองเนี่ย จะเป็นเรื่องธรรมดามากถือเป็นสิงสารสัตว์ชนิดหนึ่ง หลวงปู่ฟังอุบายธรรมแล้วก็หายไปภาวนา ท่านก็ไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วก็ดำดิ่งลงสู่ภาวนา ตัวท่านเองเหมือนจอมปลวกที่มีหกรู อะไรคือรูทั้งหก อะไรคือรูทั้งหก อายตนะหกคือ ตาหู จมูกลิ้นกายใจปิดห้าคือปิดอะไร ปิดซะห้ารูคือปิดอะไร ตาหู จมูกเอาแน่นะ <laughs> เอาปิดไม่ปิดจมูกเนี่ยเอาตาหู ปาก ลิ้น กาย ใจ ใจเนี่ยปิดไหม เออ ใจนี่มันต้องทำงานร่วมกับ จมูก คือรูเนี้ยรูเนี้ย รูเนี้ยเป็นรูที่หก และสติที่เฝ้าดูก็คือประตูใจมันก็จะต้องทำงานร่วมกัน นี่เป็นอุบายธรรม นะเป็นอุบายธรรมก็คืออายตนะหกเนี่ยท่านให้ปิดซะห้าเลย แล้วเปิดใจไว้ เปิดใจไว้แต่ใจมันต้องทำงานร่วมกับจมูก อย่าไปปิดจมูก ถ้าปิดจมูกนี่ไม่ได้นิพพานนะมันมันได้สูติบัตินะได้มรณบัตรนะ จะได้มรณบัตรแทนนะไม่ใช่นิพพาน ฉะนั้น อุบายธรรมที่ลูกเณรอรหันต์ให้หลวงปู่ไปเนี่ยปรากฏว่า หลวงปู่เข้าใจทันทีเพราะท่านเป็นนักปราชญ์ หายเข้าป่าไปครึ่งวันก่อนพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นแหละบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์ทันที และนี่แหละคืออุบายธรรมที่พระอาจารย์ขอมอบให้พวกเรา เข้าใจหรือยัง นะนี่คือองค์ความรู้นี่คือภาคทฤษฎี ฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปจะลงสู่การปฏิบัติ จากตอนนี้ไปนี่โน่นแหละจนถึงห้าโมงเย็นนั่นแหละตอนนี้กี่โมงเนี่ย ลูก บ่ายสองสิบห้าใช่ไหมเอาละ จากนี้นะขอให้พระวิปัสสนาจารย์พระอาจารย์ผลกัลยาณธรรมโม นำโยคีผู้ปฏิบัติทั้งหลาย พากัน เข้าไป เฝ้าจอมปลวกที่ตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าไป ปิดห้าแล้วเปิดหนึ่ง แล้วคืนนี้พระอาจารย์จะลงมา สอบอารมณ์ ดูซิว่าจับได้ไหม จับตัวเงินตัวทองได้ไหมก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะได้เรื่องนะ นะเมื่อกี้หลายคนมารายงานผลกับพระอาจารย์ว่าเริ่ม คราวที่แล้วก็มาคราวนี้ก็มามาต่อกันสองคอร์สแล้ว เริ่มเห็นความคิดละ จิตเริ่มเห็นจิตแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้เริ่มเริ่มใช้ได้ สติได้รับการติดตั้งแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่นั้นเวลามันคิดขึ้นมาแล้วไม่เห็นความคิด รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความคิดแล้วก็ปล่อยให้ความคิดปั่นหัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความทุกข์ในชีวิตของพวกเราคือความคิดหรือความทุกข์เพราะความคิด มันคิดขึ้นมาแล้วไม่รู้ ปล่อยให้ความคิด บังคับบัญชาชีวิตของเรา เราเนี่ยคนที่ไม่รู้เท่าทันความคิดนะ เหมือนควายโง่ๆตัวหนึ่ง ปล่อยให้ ความคิดนะมันสนตะพายแล้วมันก็ชักแล้วมันก็ลาก ลากขวาลากซ้ายก็ตามมันไปแล้วคนส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่ในความคิด ไม่ได้มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ แต่เมื่อเรามาเจริญสติ สติจะได้รับการติดตั้งผ่านการฝึกนั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึกกินฝึกฟังฝึกดูฝึก สัมผัส เราฝึกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อกระตุกตัวรู้ที่มันหลับอยู่ให้มันตื่นขึ้นมา พอตัวรู้มันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนมีแมวอยู่ในห้อง ถ้าแมวอยู่ในห้องหนูมันไม่ออกมา ถ้าสติมันได้รับการติดตั้งแล้วเนี่ย ตัวคิดเนี่ยแม้มันจะมีอยู่แต่มันปรากฏตัวสั้นมาก เพราะตัวรู้มันประจำการอยู่ ฉะนั้นเคล็ดลับประการหนึ่งของการฝึกก็คือว่าให้รู้เหนือคิดอย่าให้คิดเหนือรู้ ให้รู้เหนือคิด คำว่ารู้ไม่ได้หมายถึง knowledge แต่คำว่ารู้หมายถึง awareness คือความรู้สึกตัว รู้สึกตัวไว้ นั่งอยู่ก็รู้สึกตัวไว้เดินอยู่ก็รู้สึกตัวไว้ พอฝึกรู้สึกตัวด้วยเลยพอมันคิดขึ้นมาปุ๊บ สติจะเห็นความคิดมันจะเป็น safety cut มันจะตัดฉับเลย เพราะสติเราเข้มแข็งพอความคิดขึ้นมานะสติจะไปเห็นความคิดความคิดที่ถูกเห็นจะดับพอดับปุ๊บมันก็ดับภพดับชาติตรงนั้นนี่คือห่วงโซ่ของทุกข์มันถูกดับ ฉะนั้นในโลกของการฝึกจริงๆมันไม่ยาก ก็คือเฝ้าระวังตรงรูเดียวที่เราเปิดไว้ ท่านพุทธทาสใช้คำว่าระวังที่ผัสสะเท่านั้นน่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับอารมณ์ปุ๊บกระทบปุ๊บรู้พอรู้ปุ๊บดับ เช่นเสียงเพราะๆมาเนี่ย พอมันกระทบปุ๊บพอเราไม่รู้ เราก็เออใครร้องแหมเพราะมากเลย โคตรเพราะเลยเทเลอร์สวิฟต์หรือเปล่าเนี่ยโอ้หรือเอ็ดชีแรน โอ้หรือโคเพโอ้เพราะจังเลย นะเดี๋ยวต้องไปตามหาแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นกิเลสมันลากเราไปไหม แต่พอเสียงเพลงมากระทบหูปุ๊บรู้ ปุ๊บดับ รู้แล้วดับรู้แล้วดับรู้แล้วดับทันทีที่ความคิดขึ้นมา หรือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะทั้งหกมันกระทบกับอายตนะภายนอกจุดที่มันกระทบปุ๊บถ้าสติเราตามทัน ห่วงโซ่ของความทุกข์ดับปุ๊บ นี่ภาวนามีแค่นี้ ฉะนั้นในในพาหิยะสูตรพุทธเจ้าจึงบอกพระพระพาหิยะนะท่านมาขอเคล็ดการภาวนาสั้นๆพุทธเจ้าบอกว่าเธอฟังนะ เมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อรู้ก็สักแต่ว่ารู้ ถ้าเธอตระหนักรู้ได้แค่นี้นะจะไม่มีเธอที่นี่และจะไม่มีเธอที่โน่น และตรงกลางก็ไม่มีเธอ เมื่อไม่มีเธอที่นี่ไม่มีเธอที่โน่น ไม่มีเธอในโลกทั้งสอง ความทุกข์จะลงจับอะไร ก็จะเหลือแต่ความว่าง ฟังแค่นี้บรรลุธรรมคาคาระหว่างยืนฟังพระพุทธเจ้านะ บรรลุทั้งยืนเลยพระพาหิยะ ได้รับการยกย่องว่าผู้บรรลุธรรมเร็วที่สุดในพุทธกาล เห็นเรื่อง ส่วนพวกเรานั้นฟังมาหลายครั้งมาก ทำไมมันยังทื่อบรรลุอยู่ ถ้าทื่อบรรลุได้ฟังให้ดีนะเห็นไหมอะไรนอนอยู่ตรงนั้น นะ ไอ้มหาจอยนะ ไอ้ไอ้เอนจอยลูกศิษย์พระอาจารย์นะ มันจะบรรลุธรรมก่อนพวกเรานะ เพราะมันฟังแล้วฟังเล่านะดูสิเห็นไหมเฮ้ยมันเตรียมจะนั่งแล้วนะ นะเห็นไหม เห็นยัง เออเพราะฉะนั้นเคล็ดลับมันไม่ยากหรอกให้รู้ยืนเหนือคิด แล้วโยมจะมีความสุข แต่ถ้าให้คิดอยู่เหนือรู้แล้วโยมก็จะมีความทุกข์ ฉะนั้นเราฝึกทุกอย่างเพื่อกระตุ้นตัวรู้ให้มันตื่นขึ้นมา ตามเทคนิคที่ครูบาอาจารย์จะสอนต่อไป เอาละพระอาจารย์ให้อุบายธรรมไว้แล้วขั้นตอนต่อจากนี้นะเข้าสู่ภาคปฏิบัติต่อไป ขอให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเบิกบานกับการ ฝึกรู้เนื้อรู้ตัว ให้มีความรู้ตัวทั่วพร้อมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ